ภัยเงียบที่พวกเราอาจจะเป็นกันอยู่โดยไม่รู้ตัวครับ วันนี้พี่อั๋นครับจะมาชวนทุกคนลอง checklist ดูซิว่าเรามีอาการแบบนี้กันอยู่บ้างหรือเปล่า อ่อนเพลีย สายตาพล่ามัว ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะครับ แล้วตื่นขึ้นมาบางทีนะคอแห้งมาก กระหายน้ำมาก แล้วก็มีอาการคันตามตัว ชาปลายมือปลายเท้า เวลาเป็นแผลก็หายยาก และบางคนนะฮะเรื่องแผลนี่สำคัญนะ ถึงขั้นต้องตัดอวัยวะบางส่วนที่เป็นแผลกันเลยทีเดียว อาการเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ทานอาหารประเภทแป้งนำเยอะมาก ติดของหวานหรือแม้แต่ติดรสชาติหวาน และถ้าบวกเข้าไปกับการที่คุณเป็นคนขาดการออกกำลังกายอีกแล้วก็ผมว่ายิ่งต้องตั้งใจฟังกันใหญ่เลย รวมถึงถ้าหากว่าคุณเคยตรวจแล้วระดับน้ำตาลในเลือดของคุณนั้นสูงอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่ามันเสี่ยงนะครับที่ทำให้เกิดความผิดปกติในหลอดเลือดของคุณได้นะครับ ซึ่งมันจะส่งผลมากมายนะต่ออวัยวะในร่างกายของเราอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลย เพราะว่าการที่หลอดเลือดของเราเนี่ยอุดตัน นั่นหมายความว่าเลือดก็จะไม่สามารถที่จะเดินทางไหลเวียนไปตามปกติได้ถึงอวัยวะต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นเลย คุณเลยอ่อนเพลียไง และรวมถึงสายตาที่อาจจะพร่ามัว และรู้สึกว่ามองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนั้นผมเองก็เป็นคนหนึ่งซึ่งขาดการออกกำลังกาย เราก็ทานอาหารพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตเราก็ทานของหวานเยอะ เพราะรู้สึกว่ามันจะทำให้เราสดชื่น โดยที่คาดไม่ถึงว่ามันส่งผลเสียกับเรามากขนาดนี้ทีเดียว ถ้าหากว่าคุณมีอาการแบบนี้อยู่นะครับ อย่าปล่อยผ่าน อย่ามองข้าม มันอันตรายกว่าที่เราคิดนะครับ มันสามารถทำให้เราเป็นอัมพาตได้ หรือแม้แต่รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้จริงๆ หนึ่งในวิธีนะครับที่วันนี้ผมอยากมาแนะนำพวกเราก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ปรับเปลี่ยนการทานอาหารซะ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือ ทานอาหารที่มีสารสกัดจากมะระขี้นกครับ นั่นก็คือสารที่เรียกว่าคาเรนตินทำไมถึงต้องพูดถึงคาเรนติน เพราะคาเรนตินสารสกัดตัวนี้ครับมีโครงสร้างทางเคมีที่ใกล้เคียงกันกับอินซูลิน ซึ่งเป็นสารสำคัญในร่างกายที่ช่วยควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกายและเลือดของเรานั่นเอง และถ้าหากว่าเราได้รับคาเรนตินเข้าไป นั่นหมายความว่ามันก็จะช่วยในการส่งเสริมการทำงานของอินซูลินของร่างกายของเรานั่นเอง หลายอย่างเรารู้นะครับ แต่ว่าถึงเวลาให้ปรับให้เปลี่ยนจริงๆมันยาก โดยเฉพาะเรื่องการกิน เพราะฉะนั้นอยากแนะนำตัวนี้เลยครับ BETAHERB เพราะมีสารสกัดสำคัญถึง 15 ชนิดด้วยกัน ยกตัวอย่างหน่อยนะ สารสกัดจากมะระขี้นกครับ Artichoke โสมอเมริกา น้ำมันตับปลา หรือแม้แต่ไคโตซานเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคความดัน หรือแม้แต่เส้นเลือดในสมองขาดเลือด รวมถึงมะเร็งด้วยนะ และผมอยากให้ทุกคนสบายใจนะครับว่า BETAHERB นั้นอยู่ในมาตรฐานการผลิตระดับโลกครับ ไม่ว่าจะเป็น GHP HACCP ISO รวมถึงฮาลาลยังอยู่ภายใต้การดูแลของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือเรียกว่าววเนี่ยรับรองงานวิจัยของตัว BETAHERB อยู่ด้วย มากไปกว่านั้นยังการันตีด้วยยอดขายต่อเดือนมากกว่า 100,000 กล่อง 100,000 กล่องต่อเดือนนะครับ ถ้าไม่ดีจริงจะได้รับผลตอบรับที่ดีขนาดนี้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณคิดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็อันแนะนำให้ลองเลยครับ BETAHERB เพราะ BETAHERB อาจจะไม่ใช่ทางเลือกนะ แต่คือทางรอดครับ ถ้าใครสนใจอยากดูแลตัวเองด้วย BETAHERB ครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ แล้วมาสุขภาพดีไปพร้อมกันกับอั๋นและ BETAHERB ครับ